เรานะครับ ซึ่งน้องๆมาด้วยชุดการแสดงรำลึกร้อยดวงใจน้อมอาลัยราชชนนี แน่นอนว่าเป็นการร่วมแสดงนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ประสบนิกรชาวไทยเนี่ยก็ต่างโศกเศร้าเสียใจนะครับ การแสดงชุดนี้เลยทำขึ้นมาด้วยความประณีตและได้เล็งเห็นถึงความเมตตาและพระมหากรุณาธิคุณของแม่ของแผ่นดินนั่นเอง เป็นลีลาการไร่รำในชุดการแสดงที่เน้นความอ่อนช้อยสุภาพและสงบนิ่งครับ สื่อถึงความอาลัยและจงรักภักดี ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงรำลึกร้อยดวงใจน้อมอาลัยราชชนนีครับ
เรียนเชิญค่ะ จนกว่า มหาสมุทร นี้สิ้นสุด ธรณี สนิท ไม่ทิ้งลูก หลานไทย ไม่ทิ้ง พระเมตตา ความสุขไทย พระราชนิยม ชมสง่า งามเลอค่า สุดหญิงไทย สมหญิง ทอง ทรงเชิดชู นาฏกรรม ล้าน มน บุญกุศล ผล ชัย
และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงชุดนี้ด้วยนะครับ แสดงโดยนักเรียนชมรมนาฏศิลป์ไทยจามจุรีศรีนา